ดิบแล้วเว้ย
อะไรมือมันมีนิดเดียว
ปังปัง
วิวบอกให้วางค่ะ
วางเหรอ
แล้วมันโยนไปตรงนู้นอ่ะ
ไม่เอาลูกปล่อยเอาอย่างงี้
ปล่อยปล่อย
ไปเดี๋ยวเขาจะปล่อยตรงนี้ ปล่อยปูปล่อยปลา ปั๊บ
อ้าวไม่ลง
ไปที่ลูก วิวมันตายแล้วเนี่ย
น้ำไหมครับ
ไม่ตายหรอกมันแกล้งตายอยู่ เอ้ยนิ่งเลยครับ
นิ่งเลย
แกล้งตายแน่
นั่นไปแล้วไปแล้ว
แกล้งตาย แกล้งตาย
วางอย่างนี้เลย
วิวบ๊ายบายหน่อยลูก
ไปดิโคตร
วิวบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายคุณปูหน่อย
ดูบอ
วิวบ๊ายบายคุณปูก่อนเร็ว
ตกใจเลย
วิวบ๊ายบาย วิวบ๊ายบายก่อนเร็ว
ปลามันจะเล็ก ปลามันเล็ก